ตั้งใจฟังจะเทศสนาถึงเรื่องงานานัาอะไฟังความเป็นจริงเทศสนามามากแล้วเทศก็เทศเรื่องเก่าไม่ใช่เทศเรื่องใหม่เทศเกี่ยวไปเรียนมากับของเก่านั่นแหละคือแม่ในจากตัวของเรา วนเวียนใน่องเรื่องตัวของเราธาตสี่ดินน้ำไฟลมง,งานชนะขันหนา,นายชนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นไกลอะไรหรอกแค่ว่าฟังลืมลืมของเกา่าไ,ได้ฟังเขาก็เขาจะเป็นของใหม่กันตัวของคนเราดันเกิดขึ้นมา ถือว่าตนว่าตัวถือว่าเราว่าเขาความจริงไม่มีอะไรหรอกเป็นสภาพของธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเน่ยเก็บอาหารมาหล่อเลี้ยงไปชั่วข้างชั่วขราวเหมือนก,นกันกับไปตลาดซื้อไปเก็บผักเก็บมาใส่ก็เอามาใส่กเศร้าแล้วก็ นิ่วไปบ้านเขาไปทำกินแล้วก็หมดวันหลางมา่ก่นไปเก็บอีกทีหนึ่งไปเก็บก็เช้าไปเก็บอีกทีตัวของเราก็เหมือนกันนัเนีละเป็นเครื่องใส่อาหารคือใส่ลงไปในปากทวารเนี้ยเมื่อหนึ่งมือหนึ่งตั้งใส่ วันหนึ่งวันหนึ่งต้องใส่สองผลสามผลมันก็ไม่อีกไม่พอเป็นสักทีพระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าพุฆาลันตังสุาลันตังไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลาตัวของเราเหมือนกระให้ยสองปาก เหมือนกระไข่เขา่าที่มีไท่เข่าสองปากใส่เข้าไปทางบนที่มันก็ไหลลงไปข้างล่าง<ม>แล้วก็ออกไปอีกก็ใส่อีกตั้งแต่ไหนไแต่ไดมาตอนี้ตั้งหากสิบหกสิบใส่อย่างนี้แหละใส่เท่าไรก็ไหลลงไปเท่านั้นไม่มีเต็มไม่พอไม่ชักที ท่านยังตั้งรุปมาประใหม่ไว้มีคนหาคนที่อยู่ในตัวของเรานี่มาปรึกษาหาลือกันทันตาเนี่ย็ไปมองเห็นสิ่งต่างๆสายหาเห,เห็นเห็นสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามามือเป็นคนเอามา หาใกล้หาไกลหาสิ่งต่งไลทั้งมวงดทั้งหยาบละเอียดตาเห็นแล้วไปชอบใจคำว่าชอบใจนี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะคือใจมันชอบต่างหากมันชอบใจใจเพราะมันชอบตาไม่ชอบหรอกเห็นอะไรก็เห็นอย่างนั้นนหะ ตัวใจแล้ะหาเป็นคนชอบสันชอบใจแล้วก็ใจน่ะบังคับให้มือไปหยิบเราหยิบมามาก็มาใส่ปากม้ามาใส่ปากแล้วกดเขี้ยวเข้าไปฟันกดเขี้ยวเข้าไปแหลกแล้วก็คืนลงไปลงไปอยู่ใน ก็เพราะจะอยู่ชั่วคู่ชั่วคราวหนึ่งแล้วก็หายไปคือถ่ายไปถ่ายเทไปจึงว่าฆ่าคนเข้ามาไปชุมกันตาหารบอกว่าฉันจะเห็นได้เฉยไม่ได้รับผิดชอบก็ได้ ตาเห็นลนละก็มือถ้าเป็นคนหยิบมันเฉยไม่รับทิ่ชอบอะไรหรอกมันก็ก่อนเขาไปใส่ปากกอบเชี่ยวฟันมันก็เชี่ยวเฉยๆไม่ได้รับผิดชอบก็ได้มันเป็นนอน,นในราใสเป็นนอนในกับพ่ออาหารนั้นมันก็มาน,นอนนี่แล้วคือหนึ่งเป็นสาวไปไหนตุ่งเช้าเป็นสาวไปไหน โดยไม่มีใครรับผิดชอบสักคนเดียวแท้จริงคือผู้ใจในต่งางหากใจได้เป็นคนรับผิดชักรับชอบคือตาเห็นนั่นก็ใจนั่นแหละเป็นคนเห็นไม่ใช่ตาเป็นคนเห็นคนตายแล้วไม่ดูอะไรไม่ได้หรอกมันใจไม่มีแล้วก็ดูก็ได้ไม่ออก มือก็ยิบแต่ปากไม่ได้อืดขั้นใจยังมีได้ก็ตายฟันก็เคี้ยวไม่ได้ลำคอนะั้นไหนมันจะกืนได้ลืนเอาไว้ก็ไม่ได้ทำมันตายแล้วก็เพราะอาหารมันจะไปรับรองได้ไงไนั่คืนไม่ได้มันก็ไม่รับรองหรอกดิ คนเรามันเป็นอย่างนี้แหละตามไม่ถึงที่มันไม่รู้เรื่องของมันนั้นยังถือว่าเป็นตนเป็นตัวอยู่ำไปสิ่งตั้งห้าระการนี้ประกอบกันเขา้าจึงทำให้จึงสำเร็จอาหารทำไมสาวไปเลียงไหนล่ะคะนี่ ตอนเขาไปถึงฝ่าแล้วก็ไม่ทราบว่าไปไหนหายหมดเพราะนั้นเป็นเรื่องของเขาทั้งหาที่น้ำไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายสดชื่นอยู่ได้นั้นมันเป็นเรื่องของมันต่างหากเราจะบังคับมันก็ไม่ได้บังคับทำไปไปหล่อเลี้ยงร่างกายไป เลี้ยงผมขนเล็บไปเลี้ยงฟันหนังอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมดนันเป็นเองของมันดังหากนั่นจริงว่าอนัตตาของอันนั้นไมใช่ของใครทั้งหมดคนที่ทกเถียงกับอนัตตาคือของไม่มีจึงเรียกว่าอนัตตา อันนั้นทกเถียงก็มีที่สิินสุดถ้าของไม่มีเลยจเป็นอนัตตาได้อย่างไงอนัตตาถ้าไม่ได้บอกว่าของไม่มีนี่อนัตตาในของมีอยู่ต่างหากแต่มันไม่ได้อยู่บังคับบัญชาของเราต่างหากเหตุ้นคนเถียงกันถ้าจน ในสมาคมแล้วก็จนแตกสมาคมนั้นเพียงยะบ้าน,นในเมืองในบ้านนั้นเมืองนั้นแตกอ่ะปว่ไจะเตืตนรู้ปว่ได้เตือนเข้าใจที่ไหนได้มันเรียกว่าถ้าบอกทำช่างคนใดจับันใดได้ก็ว่าน,นั่นเป็นของถูก จับงวงจับอาจับขาเลยได้ก็ว่าช้าเนี่ยมันก็เหมือนกับขาเนี่ยมันก็สูบนี่ไปจับหูได้ก็เหมือนกับกระดุกงหดเข้านี่จับงานได้ก็เหมือนกับสาก่อะไรต่างๆเลยโตเถียงกันใหญ่โตเขาทานไม่ตกไม่หลงกัน ั้าหากว่าเอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้วภาสี่ดินน้าไฟลมคือตัวของเรานี่แหละเป็นหลักอยู่ใครบอกมาได้ข้าหาไม่ฟังอย่างอธิบายแาแล้วย่อมเป็นไปตามสภาพของมันเสื่อมสูญดับไปก็ต้องเปลี่ยนไปตามสภาพของมันมันเกิดขึ้นมาก่อน เกิดจากปัจจัยอวิชชาตันหาอาปาธานนั่นเกิดขึ้นมาดับไปก็เพราะตันหาวิชาอาปาทานดับไปเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้คันพูดอย่างนั้นมันก็ลงรอยกันนะสิ อนัตตาเป็นตัวนี่ก็บมอนหลอลอยกันอนัตตาไม่มีมันก็พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกก็โตกนไปคันถ้าอนัตตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้วใครพูดก็ถูกหมดทุกคนคำที่พระพุทธเจ้าสอนไม่เขา้าใจอนัตตาก็หาว่าของไม่มี เทิม่มศูนย์วัดงมมาอยู่เพียงแค่นั้นพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจต่เป็นจริงของมันจริงอย่อยางนี้การไม่เป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงอย่อยางนั้นไม่ใช่สอนลึกซึ้งอะไรหรอกสอนตื้นนี่แหละที่มันซึ้งเน้นเพราะจิตใจต่างหาก จิตใจละเอียดลึกซึ้งมันก็ต้องลึกซึ้งเอาไปแล้วสิขันไม่จิตใจไม่ลึกซึ้งกับธรรมะธรรมดานี่แหละนาพองสอนรูกกายเนี่ยเป็นอนา,ศา,ศาตากักรธรรมนี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต,ต้องตายเลยไม่มีใครพิจรารณา ของสภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้นถ้าหาพิจารณาซึ่งเข้าไปโอ้โหมาของมนละเอียดลึกซึ้งมากจริงๆเกิดมาได้ชื่อว่าเกิดมาแต่เบื้องตน้นมันแก่มาเพราะมันเจ็บมาเพราะมันตายมาเพราะนนตนแต่เบื้องต้นแต่ปฏิสนธิครั้งแรกก็เกิดมาอะไรก็ดับมื่อนั้น,น,น แต่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปดับไปน,นั่นเองเกิดขึ้นมาอยู่ในคันนู่นในแก่มาได้แต่คันนู่น,นเจ็บมาแล้แต่คันนอยู่ในคันนู่น,นาตายไปแล้ตายโดยด,ดับมาแล้แต่ในคันนู่นคนะันไม่แก่มันก็ไม่คลอดมันคลอดออกมาแล้ก็ค่อยเติบโตขึ้นมาโดยด,ดับ ตามสภาพเขออ้ามาคนที่หลงว่าตนไม่แก่ต้องว่าไม่เท่าหลงตนนวดไม่ตายอันนั้นความหลงต่างหากมันตาย็็ดูดับไ่รู้ตัวนั่งอยู่ตรนี้ก็ตายไปตั้งหลายช่วบองแล้วความปกปิดก,กำบัง ที่ไม่เห็นเรียกว่าปฏิชันนชลาปฏิชันในวรนะพกปิดกำบังไว้ไม่ให้เห็นนีและเทศนาให้ฟังถึงเรื่องอนัตตาให้พิจารณาดูในนี้ ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวันเดีย๋ยนี้อย่างที่เราเป็นอยู่นี้แหละอาหารที่เรารับประทานนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมากินล้วนนะ่าแต่เพื่อปากเพื่อท้องนะถ้าไม่เพื่อปากเพื่อท้องเราก็ไม่ทำแล้วคนเราตามันเห็นคือใจมันเห็นตาไม่ใจอะไรหรอไม่เห็น นใจนนม็มเหนือไปหยิบมาใส่ปากมือนั่นก็ตัวใจได้บังคับเขาไปใส่ปากแล้วเคี้ยวไปกับปากนั้นก็ตัวใจนั่นแหละเป็นพาเคี้ยวถ้าใจมีก็ไม่เคี้ยวหรอกปลื้ลนลงไปอยู่ในลำไส้นอนคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปส่งอเรื่องทุกข์มันอยุ่ตามอันนี้ไม่ใช่นไกล พขายามาไปส่งทุกเช้ามัก็ไปส่งทุกไปส่งทุกครั้งหนึ่งวันละหนไปส่งมาแลกวก็ก็บมาหาอีกเวนเวี้ยนอย่างนี้แหละนี่เรียกว่าอนัตตาความจริงของเรานั้นอะไรที่จะเป็นที่จะเป็นประโยชน์แก่เราใช่ย็นั่นแหละ มันเพียงได้มัวเมาอย่เพียงแค่นี้ไม่หาแต่แหวงหาดีหาคนงามคมดีเพื่อประโยชน์ของตนหาเพื่อประโยชน์ของของเขาเท่านี้กับมดเรื่องหาประโยชน์เพื่อร่างกายนี่นกับมดไม่มีอะไรหนะรอกที่เหลือตายไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไปด้วยทิ้งมดของไปน,นี้ควรที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตามเป็นจริงจิตจริงจะปลอดโปร,ร่งจงิตจึงจะโล่ง เพีงจะเบิกบานเอาละเทศนาานี้การนั่งภาวนาจำเป็นจะต้องต่อสู้กันเบื้องต้นต่อสู้ด้วยเหตุใดด้วยเหตุที่เรามักสุขสบาย เวลานั่งสมาธิแล้วเกิดมันเดือดร้อนเป็นทุกข์พุ่มใจไม่อยากตัวภาวานาอันนี้เรียกว่ามันใช่เรามันใช่ให้เราทุกข์ทนทรมานมันหลายพบหลายชาติแ้วใช่ให้เราสนุกเข้าใจว่าเราสนุกคือไม่ต้องภาวานาจะต้องไปจนต่อสู้ อยู่แต่อำนาจของมันนึกว่าสบายแล้วแท้จริงนั้นการต่อสู้นั้นเป็นเรื่องเอาชนะมันหัดแต่มันนั่งมันเจ็บมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาอะไรต่างในพิจารณาเห็นว่านนั้นเป็นเรื่องของขานั่นเป็นเรื่องของเอว นั่นไม่ใช่ของเราหรอกมันถ้าเป็นตัวอย่างนั้นเนี่ยเราไปยึดไปถือดังถ้ามาแล้วไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็หมดเรื่องกันไปมันจะเจ็บเบเมื่อยะไรมาที่ไหนไม่มีหรอกเห็นเป็นอนัตตาเราไปถือว่าเป็นตนเป็นตัว เรากำหนดปิจารณาานะป่าสติกำหนดลมหายใจเขาออกเท่านี้แล้วขณะกำหนดลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นเราไม่ไปถือของภายนอกไม่ไปยึดของภายนอกมันก็หายไปนั่นแหละสิอย่างเมื่อเรียนหนังสือเปน็นเด็กอยู่เนี่ยดูหนังสือกับเพื่อดูกับหนังสือเข้ามันก็ไม่อยาก มันลืมทานเข้าไปอันนี้อาการที่จิตเราไปเพลินไปไปยึดจิตเราไปพิจนารณาทั้งเรื่องความรู้อันนั้นอยู่นึกกับพุทธโธนะั้นนึกเอานาปาสตินเราพุทธเอาไอนน้ลมห้ใจนะั้นอาการนั้งปวงมันก็หายหมดเท่านั้น จิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งมนคนละอันกันแต่ท่านก็พูดอันเดียวก็นั่นแหละพูดเพื่อให้เข้าใจจิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิตท่านยกว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกันเราไปตามใจ ไม่นึกถึงจิตใช่ไหมไม่ตามได้จิตไม่นึกถึงใจนั่นก็เลยไม่อยู่ให้กำหนดเอาจิใจเท่านั้นน่ะจิตมันก็หายหมดมันก็อยู่นิ่งเฉยท่าในใจถ้าหากจะรู้จะรู้เรื่องของใจแล้วนะลองกำหนดลองดูเดี๋ยวนี้เราเอาเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องเป็นไกลแล้ว การลมหายใจสักพักหน,น,นึ่งเอาเดี๋ยวนี้มีอะไรในที่นั้นไม่มีอะไรมีแต่รูเ้เฉยรู้สึกว่าใจความรู้สึกก็นั่นนะ่ะตัวใจวนั่นแนะ่ละมันระบายลมองไปงกับ็ายตาจิตต์ที่ขานี้ สรงสายไปตามอาการของจิตปรุงแต่งนึกคิดอะไรต่างๆ่่าแแ่กพันประการจึงว่าให้เอาใจนั่นได้เมื่อเอาใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของกันนะะของนับวองมดมันก็ไม่มีตัวใจนี่สำคัญมากถ้าหาก พิจารณาละเอียดทีทวนว่าคุมจิตให้อยู่กับหนาจของเราแล้วมันจะรวมเขาเป็นใจนั่นแหละสติสมาธิรวมกันลงเป็นใจนั้นหมดสติกับใจจะรวมกันกับจิตจะรวมเป็นใจอันนี้อยู่นานกันหลายชั่วโมองอันที่กั้นเราให้ใจเนี่ยพอให้ให้รู้เรื่องมได้เฉยนี่แหละ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันนี่เรากำหนดใจตรวนั้นได้แล้วม,ออลลม,ลม,มันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมากั้นเราไม่ใจหายหมดมันเกลียดมันโกรธใครหายหมดกั้นเราไม่ใจแล้วคราวนั้นไม่หายกั้นนานๆหน่อยมันกลัวตายมันเกิดหายทันที